สวัสดีค่ะ พบกันในช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนานเลยนะ วันนี้เราพามาดูต้นไม้บ้านเรา ก็ไม่ได้มีแค่ไม้ดอกไม้ประดับก็ยังมีไม้กิน อย่างเช่นดอกแค อันนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ได้ฉีดยา ก็ยังไม่ถือว่าดกมากนะ ยังพอมีให้เก็บกิน ถ้าดกจริงๆเนี่ยบางทีมองไปจะเป็นสีขาว ทั้งต้น ดอกแคขาวเนี่ยบางต้นเนี่ยมันจะมีสีอมชมพูเนาะ แต่ของเราเนี่ยเป็นแคขาวล้วน ไม่มีสีชมพูเลย เราก็ไม่รู้นะสายพันธุ์เขาเป็นยังไง แต่ดอกใหญ่ ถ้าเป็นขาวแบบนี้ดอกใหญ่ แต่ถ้าอมชมพูดอกจะเล็ก พอกินเลยแหละ เราปลูกมาสามต้น ให้แม่เพาะเมล็ดให้ แต่ถ้าไปตามร้านขายต้นไม้ บางร้านเขาก็จะมีนะ พวกดอกแคเนี่ย แคแดง แคขาว แคกินดอก แคแดงก็กินได้ แต่เราหาซื้อยังไม่ได้เลย นี่เห็นไหม มีสามต้น ให้ดูก่อน นี่ค่ะ ต้นนี้ก็พอมี เพลินดีนะเก็บดอกแคเนี่ย เก็บได้ทุกวันดอกแค เพราะเขาจะบานเร็วมาก นี่อย่างเนี้ย เมื่อวานเราไม่ได้เก็บ บานไวมากเลย ขึ้นง่ายนะ ขึ้นทุกสภาพดิน อันนี้เราใช้ดินกระสอบแค่กระสอบเดียวอะ่ะ มันก็จะเป็นดินกระสอบ ดินถุงอะ่ะ เจ็ดถุงร้อย อ่า แล้วก็มี หินมีทรายปนบ้างอะ่ะ เพราะเราปลูก บนหินคุกเนี่ย พื้นเป็นหินคุก ก็จะมีทรายไหลมาปน ดูเหมือนเขาจะชอบชอบโอ้ชอบ <laughs> ดูเหมือนเขาจะชอบ ดินทรายด้วยนะ ปนทรายร่วนๆเนี้ย นี่ก็ออก สามต้นเนี้ยเคยมีปัญหาเรื่อง มันเป็นเพี้ยเรื่องอะไรอ่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่ค่อยรู้จักชำนาญเรื่อง ไอ้ศัตรูพืชผักเท่าไหร่ รู้จักแต่ว่าเพี้ยแป้ง เนี่ยเป็นแบบเนี้ย จะกินยอดอ่ะ ใครที่เป็นเซียนไม้ พืชผักสวนครัวเนี่ย พวกเพี้ยพวกหนอนอะไรเงี้ย ก็ พิมพ์มาบอกเราได้นะ นี่ มันจะว่าเพี้ยแป้งก็ไม่เชิงอะ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ คือกินยอดแล้วยอดเขาเนี่ยจะกุดแล้วไม่ออก เพราะดอกแคเนี่ยเขาจะออกเห็นไหม ดอกเล็กๆเขาจะออกตามยอดตามกิ่ง ถ้าเรา ยอดเขามีปัญหาเนี่ย เพี้ยอะไรกินเนี่ย หนอนกิน เขาก็จะไม่ออกเนาะ มันก็จะสุดอะ คราวก่อนมีปัญหากินจนต้น ต้นแบบว่าไม่ออกดอกอะ นี่เราก็ตัดยอดออกไปแล้วนะ อย่างกิ่งเนี้ย เพราะว่า ถ้าไม่ตัดไปมันก็ไม่มี ดอก พอดีเราเด็ดทิ้งไปหลายอันแล้วอะ ก็เลยไม่มีให้ถ่าย เดี๋ยวจะหายอดที่ยังหลงๆอยู่ เนี่ย เป็นสีขาวแบบเนี้ย นี่ก็เริ่มแล้ว นี่ เห็นไหมไม่ได้ฉีดยาหนอนพรุนเลย มันก็พอได้กินน่ะโอ้ยถ้าไม่มียา ปราบศัตรูพืชเนาะ ถ้าปลูกขายอ่ะ จะได้ขายไหมแบบเนี้ย ใครที่ปลูกผักกินเองไม่ใช้ยานี่ถือว่า สุขภาพ ก็อาจจะดีเนาะ ก็คือไม่ทำลายสุขภาพอ่ะ เพราะปกติคนเราเนี่ยร่างกายมันก็เสื่อมไปทุกวัน ถ้าเรากินของที่มันมีเคมีมากๆ มันก็ไปสะสม คราวก่อนเนี่ยนะ ที่ เพี้ยมันลง จนไม่มีดอกอะสภาพต้นเหมือนจะตุย เราใช้วิธีตัด ตัดต้นเลย นี่ยังมีรอยเลยนี่ไง ให้ดูก่อน นี่ ตัดสามต้นเนี่ย ปลูกแค่สามต้นมันพอกินเห็นไหม รอยตัดยังอยู่เลย เนี่ย เราตัด ไม่นานนะ สิบห้าวันแตกเป็นพุ่มแล้ว ประมาณสองอาทิตย์อะเริ่มแตก แตกยอดอ่อน นี่ เห็นไหม เป็นพุ่มใหญ่เลย คือดอกแคเนี่ยเขาเป็นอะไรที่แตกไวมาก เวลาตัดกิ่งอะไม่ต้องไปเสียดาย ถ้าคนไม่ใช้สารเคมีนะ ถ้าเอาไม่ไหวจริงๆเนี่ย หนอนก็รบกวน เพี้ยศัตรูพืชรบกวนจนต้นเขาจะตุยอ่ะ ให้ตัดเลย แนะนำให้ตัดก็จะได้ต้นใหม่แบบนี้ นี่ ต้นนี้ไฉไลหน่อย นี่ ใบสวย ยังสวยอยู่ เพราะว่ายังไม่มีอะไรมา รบกวนมาก เดี๋ยวถ้ารบกวนมากๆก็ตัดอีก ก็กว่าจะตุยเราก็ได้กินไปหลายมื้อแหละ พอช่วงจังหวะตัดทิ้งเราก็จะไม่มีกิน ช่วงนั้นก็ถือว่าพักการกินดอกแคไป กินอย่างอื่นแทน มันออกเร็ว นี่เห็นไหม โอ้โห ต้องถ่ายใกล้ๆเนาะ คือตาเปล่านะเห็นชัดแต่กล้องมัน ต้องเข้าไปดู เนี่ย ว่ากันด้วยเรื่องของดอกแค สำหรับวิธีการดูแลดอกแคที่ ไม่ใช้สารเคมีเลยแบบบ้านๆของเราเนี่ยคิดอะไรไม่ออกตัดต้นอย่างเดียว เพราะเขาแตกง่าย มีผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกมา คอยตัดแต่งกิ่งไม่ให้สูงด้วยเออ เพราะดอกแคโตเร็วถ้าสูงแล้วเราจะเก็บยาก ต้องใช้ตะขอ ซึ่งถ้าคนอายุเยอะๆเวลาเงยหน้าหรือก้มหน้ามากๆมันก็ไม่ดีเนาะเนี่ยอย่างเนี้ยเรายืนเก็บสบายเลยเพื่อนๆเห็นไหม นี่ถ้าสูงเราก็ตัดยอดตัดไปเรื่อยๆให้เป็นพุ่ม เคยไปเจอนะบางคนเนี่ย เขาตัดจนแบบว่าคอยตัดอยู่เรื่อยๆอ่ะแล้วดกมากเลยต้องก้มเก็บอ่ะ เออเราว่าเดี๋ยวจะลองตัดแบบเตี้ยๆดูนี่เราตัดประมาณ ประมาณหน้าอกเราอะ ก็ภูมิใจเนาะเช้าๆมีกิจกรรม แกงส้มบ้างแล้วก็ตำ ผัดทำใส่หมูสับเนาะ กุ้งแห้ง ผัดใส่ อะไรนะเต้าเจี้ยว แปลงไปเรื่อยอะนอกจากแกงส้มที่เราแกงประจำแล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริกอะ ใครจะลองปลูกก็ได้นะเราดูแล ไม่ให้เขาใหญ่ได้ เห็นแล้วก็มีความสุขเนาะ กับดอกแคสามต้นของเราที่มีอยู่ ได้ประโยชน์ด้วยมองไปมองมาก็ สวยมีกิจกรรมทำคอยเก็บทุกเช้าเช้า เก็บบางทีได้น้อยแล้วก็รอยังไม่ได้ทำอะไรเก็บอีกรวมกันสามวันก็ได้หม้อแกงหนึ่งแล้ว ถ้าจะแกงส้ม อ่าสำหรับวันนี้นะคะพาดูต้นแค บ้านๆของเราเนี่ยดูแลก็ไม่ค่อยเป็นก็ใช้วิธีแบบนี้แหละ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะใครชอบสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้เราเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆยังมีอีกหลายอย่างนะคะ